สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแพนเค้กกันนะคะทำให้ลูกๆและเด็กๆทานที่บ้านได้เลยนะคะทำแบบง่ายๆค่ะ และอร่อยที่สุดเลยนะคะ แป้งนุ่มละลายในปากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมวันนี้นะคะ 1. แป้งเอนกประสงค์ 300 กรัม น้ำมันพืช 3 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 130 กรัม นมจืด 250 ml เนย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 150 ml เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา ไข่ไก่ 2 ฟอง กลิ่นวานิลา หรือผงวานิลาก็ได้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการตีวิธีการตีเลยนะคะ ร่อนแป้งก่อนนะคะ 300 กรัมค่ะ มาร่อนแป้งก่อนนะคะ นมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำผึ้งค่ะ เนยค่ะ ผงฟูนะคะ ส่วนผสมจะเข้ากันให้หมดนะคะ เทลงไปเลยนะคะ น้ำเปล่าค่ะ เราเอาส่วนผสมลงไปหมดแล้วนะคะเราก็ต้องตีแป้งให้เนียนเลยนะคะตีไปเลยค่ะ นี่ค่ะได้นะคะแป้งค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ทอดแป้งเลยนะคะ ถ้าไม่มีเตาเค้กนะคะเอากระทะที่บ้านทำได้นะคะ พอเราได้แป้งมานะคะทำเรียบร้อยนะคะ เราก็มาราดน้ำผึ้งนะคะหรือเป็นช็อกโกแลตก็ได้